สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้บริหารโรงเรียนเอกชนทุกท่านที่เคารพค่ะ แล้วก็สวัสดีคุณครูผู้นำเสนอผลงานวิจัยในชั้นเรียน ในการสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซิมโพเซียม ผลงานวิจัยในชั้นเรียนของคุณครูโรงเรียนเอกชน จังหวัดสมุทรปราการทุกท่านค่ะสน.ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้จัดส่งเอกสารรายงานรวมถึงข้อมูลต่างๆ ตามกำหนดการของเรานะคะ เรียบร้อยทุกโรงเรียนแล้วนะคะ ขออนุญาตที่จะเพิ่มเติมในการนัดหมายค่ะคุณครูเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมร่วมกันในระบบออนไลน์ผ่านซูมของเรานะคะ ในวันที่ 29 เมษายนนะคะ 2567 นี้ช่วงเวลาประมาณ 13 นาฬิกาตรงค่ะ ขอเชิญชวน ขอความร่วมมือคุณครูทุกท่านเลยนะคะ ที่นำเสนอผลงานได้เข้าร่วม การเตรียมความพร้อมผ่านระบบซูมของเราค่ะ ในเวลา 13 นาฬิกาตรงนะคะ โดยสน.จะ ให้คุณครูได้ทดลองทดสอบระบบ โดยทดลองการนำเสนอว่าเราแชร์ข้อมูลแชร์ไฟล์เรียบร้อยไหม แชร์คลิปวิดีโอเสียงขึ้นภาพเรียบร้อยไหมหรืออย่างไรนะคะ เพื่อที่วันนำเสนอผลงานจริงๆ คุณครูจะได้ ราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็เชิญชวนทุกท่านค่ะ แล้วสน.จะขออนุญาตส่งลิงก์ซูม ในการนัดหมายกันครั้งนี้ผ่านกลุ่มไลน์ของเรานะคะ กลุ่มไลน์ครูแกนนำนักวิจัยรุ่นใหม่ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ